เขี้ยวนะเนี่ย ไอ้ที่กัดก็ไม่ใกล้กัดอะ กัดอยู่ในหญ้าในดง อุ้ย โดนฮะ โอ้ย หลุด ใหญ่ด้วยเพื่อน โอ้โห ใหญ่ โอ้โห ภารกิจล้มเหลวนะฮะ ตามหาแม่ให้น้องนะฮะ โอ้โห ไม่อยู่นะ โอ้โห เสียดายนะ ล้มเหลวนะ <laughs> โอ้โห ใหญ่ด้วยนะ เสียดาย อุ้ย เสียดายเลยฮะ